สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone นะครับก็มีเกม Ragnarok M Eternal Love สองจุดศูนย์ อีกครั้งนึงนะครับผมก็วันนี้ครับผมจะพาทุกคนครับมาทำ quest นะครับในเมืองของ cloudsea แล้วกันนะฮะก็ map cloudsea ครับจะเหมือน map อ่าในส่วนของ Wasteland แล้วกันนะครับมันก็จะมีพวกบ้านนะแทนต้นไม้โลกนะครับผมแล้วก็มีการอ่าอัพนะครับอัปเกรดบ้านต่างๆนะเพื่ออ่าส่งผลดีต่อการเล่นของเราการฟาร์มการเก็บเลเวลการผ่านด่านต่างๆนะฮะ แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงด้วยครับเพื่อช่วยในการ ปลดล็อกต่างๆในบ้านของ cloudsea แล้วกันนะฮะก็วันแรกนะครับ quest วันที่หนึ่งนะฮะก็ให้เรามาคุยกับในส่วนของนี่ครับตัวละครทางด้านซ้ายบนของ map นะฮะ นี่ครับคนนี้เลยนะฮะ Miss Candy นะฮะเราก็กดคุยกันนะฮะ ก็ขอบอกกันเลยนะครับในส่วนของ เควส cloudsea เนี่ย ก็จะมีด้วยกันหลายวันเหมือนกันนะกว่าเราจะปลดล็อกหมดเสร็จสมบูรณ์นะฮะ อย่างที่บอกครับพอปลดล็อกมาแล้วครับบ้านต่างๆครับมีผลเป็นอย่างมากนะฮะ มีร้านขาย item ลับนะครับผมทำให้เราตีมอนที่ map พวก cloudsea คอมมานโดแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอเคครับอันดับแรกครับเมื่อเราคุยกับอ่ามิสแคนดี้เสร็จแล้วมันก็จะปลดล็อกอ่าเมือง cloudsea นะครับเป็น map cloudsea นะ สังเกตนะครับว่าบ้านจะเป็นสีเทาหมดนะฮะยังไม่มีการปลดล็อกอะไรทั้งสิ้นนะครับ อันดับแรกเลยครับให้เรามาทางขวาล่างนะครับก็มาคุยกับมิสแคนดี้นะฮะ เขาจะมี quest ให้เราทำนะฮะ ก็เป็น quest ที่ทำง่ายๆนะครับปลดล็อกสัตว์เลี้ยงแล้วก็ปลดล็อกบ้านไปเรื่อยนะเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีแล้วกันนะครับว่าบ้านหลังต่างๆที่อยู่ใน map cloudsea เนี่ยมันใช้ทำอะไรได้บ้างนะแต่ขอบอกว่าสุดยอดจริงๆนะ ได้ทั้ง item ได้ทั้งประสบการณ์นะครับได้ทั้งของพิเศษนู่นนี่นั่นนะฮะส่งสัตว์เลี้ยงผจญภัยก็ได้นะฮะ กดคุยไปก่อนนะครับเดี๋ยวเขาจะให้เราทำ quest ต่อนะครับ นี่ครับเปิดคู่มือนี่ครับอ่าพอเราคุยเสร็จแล้วครับก็จะปลดล็อกสัตว์เลี้ยงตัวที่หนึ่งนะแคนดี้แล้วก็ปลดล็อกบ้านหลังที่หนึ่งด้วยนะ ก็ง่ายๆนะครับ ปลดล็อกละหนึ่งส่วนสัตว์เลี้ยงตัวแรกนะครับที่เราจะได้คือเจ้าแคนดี้นะแล้วก็บ้านหลังที่หนึ่งนะฮะอ่ะปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นก็ทำการคุยต่อนะฮะเราก็จะมาแอบอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็รับ quest ต่อเลยครับผม อ่าแล้วก็ไปตามจุดต่างๆครับ นี่ครับเขาบอกว่าตามมิสแคนดี้ไปนะ ก็อยู่ทางด้านบนนะฮะเราก็ไปตามแผนที่เลยนะครับผม นี่ครับ ตอนนี้เราปลดล็อกหนึ่งตัวนี่ครับ เราต้องกดตรงลูกกุญแจนะครับ กุญแจล็อกนะ เขาจะบอกว่าให้เราไปทำ quest ได้ต่อนะครับ เพื่อที่จะปลดล็อกอ่าต่อต่อไปนะครับ นี่ครับ สัตว์เลี้ยงนะครับใน map cloudsea ครับ มีทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย สามห้าสิบห้าตัวนะฮะ แต่ละตัวมีความสามารถไม่เหมือนกันด้วยนะ นี่ครับ เราปลดล็อกบ้านหลังแรกนะครับ เป็นบ้านหลังสีเหลืองเห็นไหมปลดล็อกอยู่ทางด้านซ้ายนะ อันดับแรกเลยเราก็ไปรับ quest ต่อนะฮะ ตอนนี้เราปลดล็อกสัตว์เลี้ยงมาหนึ่งตัวแล้วนะครับ ก็เดินไปตาม quest เลยนะฮะ นี่ครับถึงแล้วข้างล่าง อ่า นี่ครับกดคุยเลยนะฮะ เดี๋ยวเขาจะให้เราทำ quest ต่อนะครับ อ่ะลำดับถัดไปนะครับ เขาบอกให้เรา อ่า ไปที่ map Sweet Dream นะครับ นี่ครับ map นี้เลยนะฮะ นี่ ไปทุ่งหญ้าฝันหวานนะ เราก็ทำการ warp ไปที่ทุ่งหญ้าฝันหวานได้เลยนะฮะ โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ที่ทุ่งหญ้าฝันหวานเรียบร้อยนะฮะ map นี้เลย map นี้จะเป็น map ที่ไว้ฟาร์มมอนนะครับผม ก็คนที่เลเวลร้อยห้าสิบถึงร้อยเจ็ดสิบก็มาฟาร์มตรงนี้ได้นะ อ่ะ เราก็ไปที่จุดตรงกลางนะครับ จุดที่มันวงไว้นะ อ่า เมื่อเรามาถึงแล้วนะครับ ก็จะเจอกับนี่ครับสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งครับ เขาชื่อว่าฮากิกินะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงอีกตัวหนึ่งที่เราต้องปลดล็อกนะฮะ เราก็กดคุยกับเขาเลยนะฮะ กดคุยไปเรื่อยๆนะครับ นี่ทำการส่งมอบนะครับ เอกสารที่ในส่วนของ Miss Candy เอามาให้นะ นี่ครับ เรียบร้อย อ่า ปึ๋ง เรียบร้อยครับ เราก็ปลดล็อกสัตว์เลี้ยงตัวที่สองครับ ฮากิกิ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้เราก็ได้ในส่วนของสัตว์เลี้ยงมาสองตัวแล้วนะครับ เราสามารถส่งสัตว์เลี้ยงไปผจญภัยได้นะใน map cloudsea นะฮะ นี่ครับ ได้มาสองตัวแล้ว แล้วก็ปลดล็อก อ่า ในส่วนของภารกิจก่อนนะฮะ นี่ เราก็ทำภารกิจตามที่เขาเขียนไว้เลยนะครับ แล้วมันก็จะปลดล็อกต่อไปเรื่อยๆนะฮะ อ่ะ ลำดับถัดไปนะครับ เราก็ไปทำ quest ต่อครับ map ตรงกลางนะฮะ กลับมาที่ cloudsea อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ตอนนี้สัตว์เลี้ยงก็อยู่ที่นี่กันหมดแล้วนะ สองตัวนะครับ ตอนนี้ปลดสัตว์เลี้ยงมาสองแล้ว แล้วก็นี่ครับอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็บ้านหลังเดียวนะครับ นี่เขามาแอบนอนอยู่ตรงนี้นะ อ่ะ ก็คุยกันไปนะฮะ ก็ทำตามกันได้เลยนะ เควส cloudsea นี่มีหลายวันนะฮะ ทำหลายวัน เพราะว่าบาง quest เนี่ยมันทำวันเดียวไม่จบ มันจะต้องรอ quest เด้งอีกวันหนึ่งนะฮะ ก็จะแบ่งกันเป็นหลายวันหลาย อี พี เหมือนกันนะ สำหรับ อ่า quest ของ map cloudsea นะฮะ นี่ครับเราก็เดินไปตามจุดเลยนะฮะนี่เขาทำไมไม่เก็บของนะฮะ เก็บของไปสามชิ้นนะครับที่แวบๆอยู่ที่พื้นนะแล้วก็ไปส่งฮากิกินะฮะ อย่างที่บอกครับถ้าเกิดว่าใคร เล่น quest manual นะครับในส่วนของ Dream City นะครับมันจะติดอยู่ item อยู่อันหนึ่งนะเป็น Fantasy Crystal นะครับ Fantasy Crystal เนี่ยเราต้องได้มาจาก map cloudsea นะเราจะต้องเปิด บ้านหลังที่สองหลังหรืออ่าไม่ใช่บ้านหลังที่สองในบ้านหลังที่สี่ของ map cloudsea นะฮะ เพื่อที่เราจะทำการซื้อพวกอ่าคริสตัลแฟนตาซีส่งสัตว์เลี้ยงไปนะครับมันจะได้คริสตัลแฟนตาซีเนี่ยมาเป็นของรางวัลแล้วก็เอามาผ่านในส่วนของอ่า quest Dream City อีกทีหนึ่งนะ อ่ะเราก็คุยกับฮากิกิที่นอนหลับอยู่นะแล้วก็เอา item มาส่งนะครับ ตื่นสิครับ โอเคยังหลับอยู่โอเคส่งมอบครับเรียบร้อย ก็ส่งมอบไปนะฮะ นี่ครับบ้านหลังที่สองก็เป็นการปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยนะฮะบ้านหลังที่สองเนี่ยจะเป็นบ้านที่สำคัญมากๆนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันว่าบ้านหลังที่สองอะเริ่มที่บ้านหลังแรกเลย บ้านหลังแรกเนี่ยจะเป็นคล้ายๆแบบว่าตู้กาชานะฮะ นี่จะเป็นตรงม้าหมุนเนี่ย Dream Come Dream June นะครับเนี่ยมันจะต้องใช้ item Dream Come True อ่ะเอามาเปิดแล้วก็สุ่มกาชานะครับมันจะได้ของตามนี้เลยนะไม่ซ้ำกันนะฮะ ไอ item ที่เป็น Dream Come True เนี่ยก็ทำตามกิจกรรมที่อยู่ใน map cloudsea ได้เลยนะฮะเดี๋ยวมันจะได้ตอนท้ายๆนะครับแล้วก็เอามาสุ่มได้นะต่อไปเป็นบ้านหลังที่สองนะครับที่เราปลดล็อกเมื่อกี้นะฮะนี่หลังนี้เลยครับ บ้านหลังที่สองเนี่ยเมื่อเรากดเข้าไปแล้วจะเป็นป้อมนะครับจะมีฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับโดยนะครับผมก็อุปกรณ์ครับที่ใช้อัพครับมันจะมีในส่วนของหินเมคานะครับแล้วก็ item ที่เป็นก้อนเหลืองๆนะ ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นอัพอุปกรณ์ปลดล็อกนะฮะคฤหาสน์นะ ก็อัพไปเรื่อยๆครับตาม step นะมันก็จะปลดล็อกของเรื่อยๆทางฝั่งด้านขวาเนี่ยจะเป็นฝึกฝนการต่อสู้ครับมันจะเป็นคล้ายๆเหมือน buff ต้นไม้โลกอ่ะ พอเราอัพปุ๊บมันก็จะมีพวก damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยนะ ได้เลือดเพิ่มขึ้นได้ประสบการณ์เพิ่มขึ้นนะคล้ายๆต้นไม้โลกเลยที่เราอัพกิ่งอะฮะ เราก็ใช้ในส่วนของหินเมคานะครับ นี่ครับแล้วก็ item เหลืองๆเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้นะ ก็ได้จากการฟาร์มมอนนะครับที่อยู่ใน map คอมมานโดทั้งหลายนะฮะหรือใน map อ่าทุ่งหญ้าฝันหวานนะมันก็จะ drop item สองชิ้นนี้มานะ ก็แนะนำแล้วกันนะครับให้เราทำการอัพบ้านหลังที่สองให้ได้เลเวลสามนะครับแล้วมันก็จะมี quest run นะฮะปรากฏขึ้นมานะถ้าเกิดเราไม่อัพทางด้านขวาถึงเลเวลสามเนี่ยมันจะไม่มี quest ทำทำต่อนะฮะ เราก็จะติดอยู่ตรงนี้หลายวันเลยครับทำอะไรต่อไม่ได้นะก็ให้ทุกคนครับไปทำการฟาร์มของมานะฮะแล้วก็มาปลดล็อกบ้านอ่าด้านขวาให้ได้เลเวลสามนะครับหลังจากที่เราทำการปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเลเวลสามเราก็จะได้ในส่วน quest run ขึ้นมานะ quest สีเขียวนะฮะ นี่ครับมันจะเขียนว่า quest run แล้วก็เป็นเครื่องหมายตกใจนะฮะ หลังจากนั้นนะครับ พอเราได้ quest run ขึ้นมาแล้วนะฮะก็ให้เราทำการทำ quest ต่อเลยนะฮะ อย่าลืมนะครับ การปลดล็อกในส่วนของบ้านหลังที่สองนะครับ ที่เป็นด้านขวาเลเวลสามเนี่ยต้องไปฟาร์ม monster นะครับ ใน map คอมมานโดกับหรือ map ทุ่งหญ้าฝันหวานนะครับ ให้ได้หินไมคามานะ แล้วก็มาปลดล็อกนะฮะ อ่ะเราก็ทำ quest ต่อเลยนะฮะ quest run นะฮะ ก็จะใกล้จบแล้วแหละ quest ของวันที่หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันทีแล้วกันว่าวันแรกจะปลดล็อกอะไรกันบ้างนะฮะ อ่ะแล้วก็มาคุยกับฮากิกินะฮะ ก็คุยกับฮากิกิได้เลยนะครับผม อ่าในส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็น quest สุดท้ายนะครับของ Day วันนะครับ ก็คือวันแรกนะ พอหมดไอ้ส่วนนี้ไปเนี่ยจะไม่มี quest ได้ทำแล้วนะครับ quest มันจะเด้งใหม่ทีตอนวันที่สองเลยนะ นะครับผมในการปลดล็อกอ่า สัตว์หรือในส่วนของบ้าน อ่าลำดับถัดไปนะฮะแล้วก็กดคุยกับฮากิกิได้เลยนะฮะเดี๋ยวเขาจะให้ quest เราทำนะครับ เขาบอกว่าให้เราไปใน map อีก map หนึ่งนะฮะ อ่ะกดคุยไปก่อน ไปที่ทุ่งหญ้าฝันหวานนะครับ โอเค อ่ะหลังจากนั้นนะครับเราก็เดินทางนะครับไป map ทุ่งหญ้าฝันหวานนะเพื่อทำ quest ต่อนะครับ ก่อนที่จะจบใน day one นะ นี่ครับมันจะมี quest อยู่ทางด้านล่างนี่ครับเป็น quest run นะฮะอ่ะเราก็ทำการออกจาก map cloudsea นะครับ แล้วเราก็ไปโผล่ที่ทุ่งหญ้าฝันหวานได้เลยนะฮะ โอเค ตอนนี้ผมก็มาอยู่ในส่วนของ map ทุ่งหญ้าฝันหวานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วถัดไปนะครับ ก็เดินมาคุยตรงนี้เลยนะฮะ นี่ นี่ครับมันจะเป็นอ่าสัตว์เลี้ยงที่เป็นลิงนะ แล้วก็ทำการปลดล็อกนะครับ วิธีการปลดล็อกของลิงเนี่ยให้เราไปทำกิจกรรมก็คือมันให้เราแข่งวิ่งนะ ตอบคำถามเสร็จแล้วก็จะให้เราแข่งวิ่งนะนี่ผมไม่ได้เอาคลิปมาให้ดูนะครับ แค่วิ่งให้ชนะมันนะครับ เจ้าลิงก็จะมากลายเป็นสัตว์เลี้ยงของเราครับ เป็นที่เรียบร้อยนะฮะนี่ครับปลดล็อกสปินต้านะครับ เราก็ได้สัตว์เลี้ยงตัวที่สามมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สรุปแล้วนะครับกิจกรรมวันแรกนะครับ day one นะเราจะได้ในส่วนของสัตว์เลี้ยงมาสามตัวนะแล้วก็ปลดล็อกบ้านสองหลังนะก็เดี๋ยวมาต่อกันใน day วันที่สองนะครับผมเพราะว่าวันนี้มันจบแล้วมันมี quest ขึ้นมาแล้วนะฮะโอเคผมก็ก่อนจากกันก็ฝากกด like กด share นะกด subscribe ช่องโซนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้าผม see you again สวัสดีครับ